ท่องเที่ยวภูเก็ตคึกคักแน่ช่วงประเพณีถือศีลกินผักปีนี้ ททท.คาดนักท่องเที่ยวเข้ากว่า หกแสน คนครั้ง ทำรายได้หมุนเวียนกว่า เก้าพัน ล้านบาท ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับประเพณีถือศีลกินผักภูเก็ตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ซึ่งในแต่ละปีนั้นจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวยังจังหวัดภูเก็ตอย่างคึกคัก เพื่อร่วมประเพณีถือศีลกินผัก ซึ่งปีนี้ก็เช่นเดียวกัน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตคาดการณ์ว่าในช่วง เก้า วันของประเพณีถือศีลกินผักภูเก็ต จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางเข้ามาไม่ต่ำกว่า เก้าแสน คนครั้ง ทำรายได้หมุนเวียนในภูเก็ตไม่ต่ำกว่า เก้าพัน ล้านบาท โดยเฉพาะในตัวเมืองภูเก็ต ซึ่งเป็นพื้นที่หลักของการจัดประเพณีถือศีลกินผักตามศาลเจ้าต่างๆ นักท่องเที่ยวจึงนิยมที่จะมาพักในตัวเมือง เพื่อร่วมชมขบวนแห่พระรอบเมือง และร่วมพิธีกรรมต่างๆ ทำให้ยอดจองห้องพักโรงแรมล่วงหน้าปีนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนายมนตรีมานะต่อ รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตระบุว่า
ทางเราได้จัดทำ รวบรวมข้อมูลไว้ล่วงหน้าแล้วคืออัตราการเข้าพักเฉลี่ยจะอยู่ประมาณที่ประมาณเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่คาดว่าในช่วงใกล้ๆถึงวันกินผักนะครับ อัตราการเข้าพักจะเพิ่มขึ้นถึงแปดสิบถึงแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับทั้งนั้นเนื่องจากว่าจำนวนผู้เข้าพักเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนักท่องเที่ยวมีความสนใจมากขึ้นในส่วนนี้นะครับกิจกรรมที่เราทอสนับสนุนในการไปถึงผักก็คือการจัดทำคู่มือแผ่นพับทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับเพื่อ ให้การประชาสัมพันธ์ท่องเที่ยวแล้วก็ส่งไปยังโรงแรมต่างๆให้นักท่องเที่ยวที่อยู่ในโรงแรมเดินทางเข้าพักกระจายกระจายจำนวนท่องเที่ยวจากตัวหาดต่างๆเข้าสู่ตัวเมืองมากขึ้นในช่วงประเพณีถือศีลกินผัก และกิจกรรมส่งเสริมการขายนะครับกระตุ้นการเดินทางเข้าพื้นที่ก็คือเราจะทำกล่องกล่องอาหารที่เป็นชุดกล่องอาหารที่เป็นทำจากข้าวฟ่างข้าวสาลีนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวมารับที่สำนักงานททท.ภูเก็ตในการโชว์สลิปที่พักใบจองต่างๆมีการชำระเงินแล้วนะครับมาแสดงสำนักงานได้เลยทางเราจะมอบให้เป็นที่ระลึกตรงนี้นะครับ ส่วนยอดนักท่องเที่ยวที่จะมาในช่วงกินผักจะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มตลาดมาเลเซียเป็นหลักเพราะว่าหนึ่งเขามีความสนใจด้านนี้อยู่แล้วแล้วก็ปีนี้คาดว่า หลังจากผลกระทบจากโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ย มีการกลับมาจัดงานยิ่งใหญ่มากขึ้นเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นมีความสนใจของตลาดคนไทยด้วยที่มีการโทรมาสอบถามนะครับว่าจะมีการ เดินขบวนวันไหน ลุยไฟวันไหนซึ่งเราทำแยกประเพณีไว้แล้วว่าแต่วันมีอะไรบ้างเพื่อความง่ายในการตัดสินใจของนักท่องเที่ยวในการเข้าพักในช่วงวันดังกล่าวครับส่วนอัตราการเงินสะพัดของภูเก็ตนะครับช่วงเก้าวันที่เราคำนวณไว้นะก็มีประมาณ เก้าพัน กว่าล้านนะครับจากตัวเลขที่เราคำนวณก็คือ เก้าแสน กว่าคนนะครับในทั้งหมดเก้าวันนับเฉพาะช่วงกินผัก จำนวนรายได้เนี่ยประมาณ เก้าพัน กว่าล้านบาทครับ